ใช่ดิใช่ดิใช่ดิ
ดุเดือดจังวะไอ้สัส
เอาโอ้ยถ่าย
แบบนี้ก็เอา
โอ้โห มาอีกแล้วครับกับ Chatchai Fishing วันนี้เราจะมา ทดสอบเหยื่อตัวใหม่กับน้าแบงค์ Shekary กันนะครับ นี่ของใหม่ครับของใหม่ใครยังไม่มีไปโดนกันได้นะครับมีที่ Chatchai Fishing ทุกสาขานะครับเป็น EG Man รุ่นใหม่เป็นแบบ 3D นี่ สวยๆอย่างนี้เลย
2.0 Shekary นะครับเป็นตัว 3D นะ นี่ถ้าเห็นจากแดดนี่คือจะสวยมาก
ปั๊บปั๊บ
3D นะครับ 3D มีทั้งหมด8สีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองใช้ก่อน 3-4 สีเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
นี่นะครับเนื่องจากเหยื่อมันตัวค่อนข้างเล็กนะวันนี้เราจะใช้แบบ drop shot แบบนี้ เพื่อถ่วงให้มันลงไปเดี๋ยวลองดูครับ
ขอถ่ายนะรูปนึง
ชืบ
ถ่ายหล่อๆนะ
วับวับวับมาเป็นน้อย นี
ใช้แบบครับ
่ เช้านี้ครับ กับ 3D
ใช่ครับ
มาแล้ว ไซส์ดีครับ
แต่ว่าอยู่ ก็เลยต้องทีนี้ก็เลยต้องเหลือเช็คอกจรกับเช็คของ
ตัวเหยื่อกำลังทดสอบอยู่นะครับ นี่ครับ
คนปล่อย
อ๋อ ไหนนะแบงค์ดูหน่อยครับ
มันใหญ่นะเนี่ยมันใหญ่นะเนี่ย
โอ้หนวดเบลเลอร์เลย เมื่อกี้น่าจะมีไซส์เนาะถึงว่ามันดึงแรงๆเมื่อกี้ มีอาการมีอาการ เฮ้ย ขาอุ้ย อุ้ย
นี่ไม่ใช่ละ อันนี้ปลาละ
โดยสัตว์กินไปแล้ว
โอ้ ยัง
ทีดีมันเอาเรื่องว่ะ
สายหน้ายังใหญ่อะนะ อันนี้ไม่ใช่ละ
ชัดเจนครับแสดงว่ามี ของมีคมอยู่ข้างล่างนี่
สายนี่ตกภาษากันเลย
โอ้ยแต่เช้าเลยอ่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไซส์สวย ไซส์สวยไซส์สวย
ได้ไซส์ได้ไซส์ได้ไซส์
ยิบยับมากเลยครับ
แวบ เอานี่ก็โดนอีกโอ้โห
แล้วแม็กต้องเป็นคนถ่ายแล้วแหละ
พี่น้อยคุณทำอะไรลงไปอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โหเบบี้ กับ RG06 ตัวมันของเรา
เอาตัวเด็ดมาใช้เลยอ่ะ
โอ้ อันนี้ก็ ขออนุญาตเก็บนะครับหมึกไซส์หมึกช็อตครับ นะเห็นเขาโดนกันนะครับ นี่เพจเห็นไหมเพจแวบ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 เป็นสีประกายสีทองทองนะครับ น้อยมันถึงเวลาสมควรของเราแล้ว
ถึงเวลาสมควรตอนนั้นตายเนี่ยนะ
ใช่ เหมือนเหยื่อปลอมน้ำจืดแล้วนะแบงค์ ตีไม่ต้องกอเตรียมวัดรอได้เลยอะไรเงี้ยนะ โอ้โห
ว่า
ใช่แล้วครับ RG06 เขากลับมาอีกแล้ว รบกวนตักให้หน่อยครับดึงเอาเลย
โอ้
ชึบ ว้าว บอกแล้วมันต้องวิถี OG ครับ นี่ครับ Original ครับ ขยับกันไหม นี่นะครับทุกคนของใหม่ Shekary เดี๋ยวมา test กันหน่อย ไซส์ 2.5 ครับกับหัวถ่วง 10 กรัม เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาแล้วครับ หมายอาถรรพ์หมายเลข2ของไต่น้อยครับ
จริงๆแล้วเบอร์ E ผมไม่เคยได้หมึกสักตัวเดียวเอ้า
เบอร์นี้ก็ไม่เคยได้เหมือนกัน
ใช่เบอร์นี้ก็ไม่เคยได้
เอาเดี๋ยวเราคอยดูกัน ว่าเรากับเหยื่อ Shekary จะล้างอาถรรพ์ให้กับ
ใช่ครับ วันนั้นก็มาจิ๊กเฉยๆมากินกันตรงเนี้ย
ไต่น้อยได้หรือเปล่านะครับ ขี้นกเต็มเลยค่ะ งวดนี้ใครยังไม่มีเลขนะครับก็ สนใจก็เอาไปซื้อหากันได้ 44 42 40 ครับ
มีเถียงมีเถียง ลองใช้โยเล็กบ้างนะครับ มีเถียง ไม่บอสสัตว์ เหี้ยบอสเฮ้ย
โอ้ยหนวดเท่านิ้วโป้งเลยอะ
2.0 Shekary ครับชบา 2.0 เอาอยู่นะ ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยแต่
อย่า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 
มองไม่เห็นเหี้ยเลยเดี๋ยว
โอ้ยอันนี้ใหญ่จริง โอ้ย
เหี้ยโลกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ยหมูหอมและใหญ่ขนาดนี้วะ
อุ้ย ตัวนี้
โอ้ยนี่ trophy เลยนะแบงค์ทริปนี้
เว้ย อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยอยู่ไซส์นะ โอ้โห ใหญ่กว่าแขนนะแบงค์อีก <laughs> ใหญ่กว่าแขนคนอีก ยอดครับ
ครับ Shekary นะครับ Shekary ตัวนี้ ใช้เป็น 2.0 นะครับ ก็ ชบาของ Shekary เนี่ยเราก็รับประกันนะว่ามันแข็งจริงชบา Shekary ขนาด 2.0 นะครับตัวนี้ Boss น้ำก็ประมาณสัก 20 เมตรนะวันนี้เราอยู่มากันที่ระยอง นะครับมาลอง test สีใหม่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะถ้าพูดถึงโซนนี้นะครับตัวนี้ตัวเป็นตัวผู้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Shekary ตัว สีใหม่นะครับผมว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
แล้วเราก็มา ถึงหมาย ทุ่นดำในตำนาน ขี้นกเพียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง แล้วแบงค์ของเราโดนอีกแล้วนะครับ หนูใหญ่หมึกใหญ่ครับ
ใหญ่หมึกใหญ่ครับ
นี่โอ้ย ว้าวหัวทีม มาอีกแล้วครับโอ้ยมีไซส์
ผ่านก่อนเนาะ
เลอะเทอะกันไปครับวันนี้สีแดงค่อนข้างฮอตครับ อุ้ย ปลาลูกปลาตอด เดี๋ยวเราพามาดูฟาร์มหมึกเลี้ยงของไต่น้อยนะครับ ตอนนี้มันยังกินอยู่ มันก็ยังโม้ได้หน่อย นะครับ เราก็นำหน้าที่บันทึกเหตุการณ์ครับแต่เราก็ยัง ทิ้งเหยื่อของเราไปก่อน นั่นแน่เฮ้ยมีอาการมีอาการ นี่ไงครับช็อตนี้พอดีเลยครับ
จังหนับ
เอ้า
จริง
สองคันเลยนี่
จังหนับ
Shekary ทั้งคู่นะครับ
ลี่ครับ จังหนับจังหนับ
ตากล้องครับหลบแบบดิจิตอลครับ ดูไซส์ทุกคนดูไซส์ดูไซส์ มาแล้ว ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ทั้งคู่ครับ ช้อนมือคู่ไป ฟับ โอ้ ใช่ดิใช่ดิใช่ดิ
มันดูเดือดจังวะไอ้สัตว์เฮ้ย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วโอ้ย3 คันเลยเหรอ วันนี้ผมตกรถได้ป่ะเฮ้ย
เดี๋ยวไหมขอได้ ดูเดือดดูเดือด โอ้ยเอาเย้ยเอาลุด
เดอะแม็ก
โอ้
เดอะแม็กตกรถอ่ะ
เออผมตกรถอ่ะ เอาโอ้ยถ่าย
เอาขึ้นไหม
แบบนี้ก็เอา
โอ้
ไปตัวเองครับ
ฮึบเอาขึ้นมาก่อน เอาทางนู้นมันก็เอาเหรอ โอ้เอาเลย อะไรครับฉลามหรือเปล่า น้าแบงค์น้าแบงค์ อย่าเล็งมาทางนี้ มือกัดเหรอ เรายังคงตกรถต่อไปนะครับตอนนี้ เฮ้ย ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วไม่ใช่ตอหม้อแล้วอันนี้อุ้ยหลุด เฮ้ยขาดขาดขาดทำไมขาดอ่ะ
ใช่เปล่า
อ๋อมันไปเบียดนะดิหมึกมันจับฝั่งนู้นนะดิ
โอ้
นี่ไงนี่ไงมาตัวแล้วเนี่ย
ใหญ่ด้วย
ลายกวางลายกวางโอ้โหเจ๋ง
โอ้ย
ช็อตสวยๆไปหนึ่งที
ไซ
ไป
ส์ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โห
เหนื่อยยังเลย ต้องมาตอนนี้เนี่ย
หลังจากที่ติดต่อเมื่อกี้นะครับ เขาก็โดนกันอย่าง ต่อเนื่องครับดุเดือด
เอออย่างเมามันไอเราก็
เราก็ยังคงมัดช็อกอยู่เลยครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
เราไม่รีบครับเราไม่รีบ
โดนอีกแล้วครับ
อะไรครับหน้าโอ้โห
โอ้
โลกไปหมดแล้วครับ
ดูดิแต่ละตัวดูดิ
โอ้ย โหไซส์บึ้มๆทั้งนั้นน้ำลึก25 เมตรนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ตัวแรกที่เราโดนไปนะมันก็จะลากเข้าไปที่นี่ครับเสานี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆก็โดนกันทุกคนเราก็นั่งมัดช็อกเสียเวลากันอยู่พักหนึ่งนะฮะ
หวานไว้แป๊บนึงครับหวานไว้แป๊บหวานไว้แป๊บ
โอ้ใหญ่ๆทั้งคู่เลย พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อย
น้าแม็กอย่าร้องนี่ เดี๋ยวผมชอบ
พี่นาแบงค์โดนอีกแล้วเร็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 ว
น้าแม็ก
ตัวนี้ถอนตัวนี้ถอนตัว
มองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โดดเดียวโดดเดียว เอาไม่ต้องถ่ายรูปแล้วไปลูกไปก่อนไปก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนครับไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยว
ครับพี่โทรมา
ให้ดูผลงาน
โล
คร่าวๆคร่าวๆนะ ก็ ผลงานคร่าวๆของวันนี้ยังมีในห้อง ขังเหยื่ออีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้ข้างนอกก็ เต็มถังเรียบร้อยแล้วครับ ดูตาก่อนครับดูไซส์ได้เลยว่าใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่ตาครับ ผลงาน กุ้ง Shekary นะครับ TD 2.0 แล้วก็มี Shekary TD ตัวใหม่ ยังไม่วางจำหน่าย บอกเลยว่าโหดจัดครับ รอติดตามกันได้เลย ว่าเป็นลายแบบไหน สีแบบไหน
เปิดเข้าบ้างนี่แหละ
โอ้โห
อุ้ยโทษโทษโทษ
เต็มคาราเบลครับ พี่น้อยรอบยิงเลย
นีออนก็มานะครับ
โอ้โห ไซส์เหมือนเดิมเลย
เดิมเลยครับ
บึ้มๆเลย นี่
ใหม่ล่าสุด
ไงเล่า โอ้ แอปเปิลจิ้มน้ำดำหน่อยไหมพี่
ภายในเขาจะใส่เขียว
ได้ไซส์ไหมโอ้โหกระชอกระเบิดระเบ้ออย่างกับหนังแลมโบ้
ก็
ดูไซส์ก่อน
มีความ พิเศษตรงที่ว่า เวลาช่วงเช้าช่วงกลางวัน
ช่วงนี้ก็
ได้ดีมาก
4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ
สร้าง
ยังได้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ด้วยตัว
สุดยอดเลยครับ Shekary สีชมพูครับ G-Man 3.0
ของลูก
ใครอยากโดนแบบนี้ก็ ไปจัดเหยื่อที่ร้านได้ครับ
เอาไว้ก่อนเลยครับวางก่อน
อย่าโกรธกันนะ ถ้ามันหลุดอะ น้าแบงค์จูงมานี่ได้ไหมโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
เบาได้เบา
แม่เอาสวิงตูดมาเนี่ย
ตากล้องด้วยครับถ่ายด้วย
สีสวยมาก สีสวยมากเลย
ไหนนะแบงค์ขอดูผลงานนะครับ เฮ้ย
เกือบไปแล้ว นี่ครับ Shekary
วันก่อนมาเป็นไงพี่น้อยไม่ค่อยดีอะแห้งแห้งนะ นี่เป็นไงโหดอะ ได้อยู่ต้องรู้ด้วยว่ามากับใครนี่ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ นี่ก็ได้ จำนวนหมึกก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้ก็คือ นี่ อันนี้ถังหนึ่งอันนี้คือเต็มไปละ นะครับนี่คือถังใหม่นะยังมีในนี้อีกหนึ่งชุด แล้วก็มี ถังใหญ่ อันนี้ก็เต็มถังไปแล้วครับ โอ้จะแห้งได้ไงนะแบงค์มาเยือนนะ ตึงครับตึง ลุยกันต่อครับ ใส่บอสยามเย็นครับ ใส่บอสมาแล้วพี่น้อยต้องตักแล้ว
ไม่มาสิ ตักยังไงตักโย
เฮ้ยพี่ตักหมึกพี่
บอสอะ
ใส่บอสโอ้ย ดูไซส์ซะก่อน
นะขอรูปหล่อ
โคตรใหญ่โอ้โห นี่ครับ ไซส์บอสยามเย็นครับ ไซส์ใหญ่มากตอนนี้ก็ 5:30 แล้วแต่ยังจับอยู่นะครับแล้วก็มีไซส์ด้วย ใหญ่มากเนี่ยเกือบโลป่ะ
ประมาณ 7-8 ขีด
น่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้ ใหญ่มากครับ จับ Z-Man สีชมพูนะครับ 3.0 อ๋องั้นแล้วกันน้องๆ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ หมึกกำลังจ้องเซ็ตหย่อเราอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราย้ายไปกองนะครับ ก่อนกลับ ดูบรรยากาศ รอบๆพระอาทิตย์ตก บรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกแบบนี้นะครับ ใครอยากสัมผัสก็ต้อง ออกมาด้วยตัวเองครับ ก่อนแบตหมดครับ เราจะรีด ออกมาจุดขั้วสุดท้ายกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็มาถึงกองสุดท้ายของเราแล้วก่อนที่เราจะกลับกัน ตอนนี้ก็ 6:10 น.
ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอ้จับเต็มงี้ จับงี้ก็ยกเลยแล้วกัน เอ๊บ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 นี่ หมึกยามเย็น ของพี่น้อยด้วยนี่ไหนพี่มาคู่กันหน่อยอันนี้โอ้ยปวดแขน ก็จบไปแล้วนะครับกับทริป กับน้าแบงค์ Shekary ทริปตกหมึกนะครับ เรามาดูผลงานรวมวันนี้นะครับ แน่นๆครับแน่นๆ ผลงานโดยไต่น้อยเรือบินอีกแล้ว รอบนี้เรากลับไม่มืดมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับทริปวันนี้กับไต่น้อยเรือบินกับ Shekary วันนี้นะแบงค์พามา
ครับ
ทดสอบเหยื่อตัวใหม่กันด้วยนะครับยัง
เหยื่อตัวใหม่ครับเหยื่อตัวใหม่ครับเลย
ไงก็ฝากติดตามที่ Shekary ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ test แล้วมันโอ้โหบลักกัก
ดูเดือดมากครับเดี๋ยวดูผลงานได้เลยครับ นี่นะครับผลงานรวมวันนี้สุดเดือด มีแต่ไซส์ บิ๊กบุ้มนะครับ กับไต่น้อยเรือบินอีกแล้วนะครับต้องขอบคุณนะแบงค์นะครับที่ชวนกันมา ร่วมสนุกในวันนี้ ได้กับแกมไปอีกหลายวันเลยทีเดียว ในทริปหน้าก็ ฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันครับทริปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ